อ่าสิพามาฟังเสียงสนูว่าวสองร้อยสามสิบเส้นนะครับผม อ่ามันจะเป็นอะไรนะครับเปลี่ยนสายไหมนะครับ อ่าเมื่อนี้สีมาปล่อยวาวนะครับ อ่าเมื่อกี้เอาวาวลงมานะครับก็ลืมถือกล่องลงมานำนะครับ เสียววาวลงเหรียญล่มกระโชกนะครับกะ แห้งเป็นบางช่วงนะครับช่วง บางช่วงก็บ่มีลมนะครับผม อ่าเสียววาวจุฬาขึ้นนะครับ อ่าลมมาแล้วนะครับอ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ อ่าสิบ้าแหล่วาวลมกระโชกลมกำลังแห้งนะครับ นี่นี่นี่เสือกว่าว จุฬาสองร้อยสามสิบเส้นนะครับนี่อ่าได้สิมาแลนเลยนะครับผม เดี๋ยวเด้อ ไม่ฝ่าอะไร อ่าบรรยากาศยามเว้นนะครับ ลมมันฮ้อนเอ้ยทั้งลมฮ้อนอากาศก็ฮ้อนนะครับ อ่ามีลมเป็นบางช่วงนะครับผม อ่ากะลมแห้งเนี่ย กะช่วงล่างนะครับช่วงบนบ่บ่แห้ง เอาเร็ว อ่านิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว อ่าเมื่อกี้บ่ได้ให้เมืองตัววาวนะครับใส่สายสองเส้นนะครับ อ่าสิขาดบ่ อ่า อ่ะเมื่อกี้วาวลงนะครับ เดี๋ยวเอามาอีกรอบนึงนะครับผมน่าจะไปปล่อยอีกรอบนึง อ่าลมช่วงนี้มันกะ สิเมดแล้วนะครับ ลมสิเมดแล้ว จะ มื้อนี้มื้ออื่นนะครับก็ยังมีลมให้เรียนอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็สิบ่มีลมไปเลยนะครับก็สิเป็นอากาศร้อนไปเลยนะครับ ช่วงนี้ยามเว้นร้อนนะครับ อ่ะลงแล้วนะครับนี่ ยามเว้นร้อนยามคืนก็มีอากาศหนาวนะครับก็พอได้กรีดยางอยู่นะครับน้ำยางยังออกดีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พามามึง สนูว่าวนะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวเด้อ นี่นะครับสองเซน ผมยังหลายสองเซน อันนี้มันเคยขาดนะครับก็เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับสองเส้นแต่ว่า เป็นเสือกเบอร์สิบห้านะครับนี่ เห็นกันอยู่บ่ นี่สองเส้นนะครับ เดี๋ยวสิมาแลนอีกรอบนึง เดี๋ยวถาล่มมากก่อนนะครับ การล่มมีเป็นช่วงนี้ครับล่มมีอยู่เป็นช่วง สิมาแลนอีกรอบนึง อ่ะ สิมาแลนอีกรอบนึงมันสิขึ้นบ่ เอาตั้งไว้นี่ละ สภาพนี่ย่างโชกชนนะครับ นี่เอาแบบนี้เลย เมืองเมืองด้านหลังมาปันได้แต่ว่าด้านหน้านี่บอกแบบงามนะครับ สิว่า สูตรนี้มันก็เป็นสูตรเปิดช่องนะครับ อ่ามังเด้อบาทเนี่ยวาวอยู่ทางหลัง เอา เฮ้ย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 
ดูแล้วไม่ใส่
อ่าพระเอกเข้ามาแล้วนะครับพูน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 ว่าเพิ่นจะไปปล่อยวาวให้นะครับพูนพูน ไปบ่นั่น
ไอ้ไอ้
ไปปล่อยวาวให้บ่ เอาว่าสิไปปล่อยวาวให้
ใกล้ใกล้ข่อยเอง
ฮะ
ว่าจะไปข่อย
ไฟสิไฟสิปล่อยไฟสิแลน
ขอ
เออให้เจ้าแลนสั่นเอาพระเอกเขาสิไปแลนนะครับเดี๋ยวผมเป็นพระเอกร่องก็ได้สิไปปล่อยวาวให้เพิ่นนะครับผม อ่าได้ไปเมืองกันครับผม เรียนพันกันแล้วบาดนี้ ตอนนี้พระเอกนะครับพร้อมแล้วนะครับเพิ่นว่าสิเรียนเรียนพร้อมกินขนมไปพร้อมนะครับ อ่าเออเตะใส่วาวแล้วมึง อ่าเดี๋ยวผมสิปล่อยวาวนะครับที่นี่ อ่ะแลน อ่ะ ก็มาเรียน แลน แลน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  แลน โอ้ยคนแหลดของเฮาบ่ขึ้นเนาะครับแห้งบ่ไหลนะครับลมบ่มีน้ำนะครับ อ่าผู้ใดมาคลิปนี้นะครับ กดไลค์ให้น้ำนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพลาดแล้วนะครับพลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวหัวสิหักก่อนนะครับผม อาจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ